ผมจะเล่าความจริงแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าเจ็บปวดสำหรับคนที่อาจจะปล่อยวัตถุมงคลหลายๆคนนะครับคุณผู้ชมนะฮะเพราะว่าผมว่านะหลายคนต้องเจอใครที่เล่นวัตถุมงคลเนี่ยต้องเจอแน่นอนของแท้ของเก๊อะไรเงี้ยนะครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็จะมีบางท่านบอกว่าเอออาจารย์อ๋อครับทำไมอาจารย์อ๋อเนี่ยสามารถที่จะยืนยันได้บางรายการว่าอันไหนแท้อันไหนไม่แท้นะฮะคือผมจะบอกได้แค่ไม่กี่รายการเท่านั้นอันไหนที่ผมสนใจแล้วผมศึกษาอันนั้นคือผมพอจะดูได้ส่วนสายอื่นๆที่ผมไม่ได้เคยดูเลยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมผมก็จะไม่มั่นใจผมก็ดูไม่ได้ผมเองก็จะส่งไปตรวจเหมือนกันนะนี่คือความเป็นจริงแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งมีคอมเมนต์บอกว่าเอออาจารย์อ๋อเคยโดนไหมผมโดนอยู่เรื่อยๆฮะคุณผู้ชมบางทีกำไรมีดเนี่ยบางตัวได้เยอะบางตัวได้น้อยเนี่ยแต่พอมาหักลบกบหนี้กับตัวที่โดนอ่าเขาเรียกว่าโดนปลอมบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะครับมันเหลือไม่เยอะนะนะซึ่งล่าสุดอ่าผมจะให้คุณดูอันนี้ นี่ อ่ะ เราคุยกันด้วยเหตุและผลนะครับผมมีเขาเรียกว่าข้อมูลมาให้คุณได้ดูกันซึ่งคลิปวิดีโอนี้แหละผมรู้แล้วแหละว่าผมอาจจะขายของไม่ได้กำไรเท่าไหร่หรอกหรืออาจจะขายไม่ได้เลยก็ว่าได้เพราะว่าของที่มีอ่ะไม่ได้ของแปลกใหม่อะไรนะแต่ผมทำไว้ให้เป็นวิทยาทานให้รู้ว่าผมไม่ได้หน้าเลือดที่จะเอาแต่เงินอย่างเดียว นะอ่ะคุณลองดูชิ้นนี้ คือตัว body และกล่องต่างๆเนี่ยนะผมดูแล้วเฮ้ย มันมีความเก่าว่ะเราเห็นในรูปที่เขาส่งมานะนะซึ่งเอ้ยมันใช้ได้อยู่นะมันเก่ามันดูในส่วนของตะคงตะเข็บต่างๆเนี่ยคือมันมันดูแล้วมันมีอายุนะผมก็โอเคพอแงะมารอบแรกเนี่ยนะผมเห็นแล้วว่าเฮ้ยอ้าวนี่มันเหรียญหลวงพ่อกลวยนี่นะ นะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยที่ บอกเลยว่าปลอมนะตรงเนี้ยปลอมนะโอเคแต่ผมเห็นแล้วปลอมแต่ในใจหนึ่งก็ยังคิดว่าเฮ้ยหรือว่า เขาอาจจะแปะไว้เฉยๆอะไรเงี้ยนะครับเอามาแปะไว้เฉยๆภายหลังนะเพราะว่ากล่องมันดูเก่าแต่ทำไมอันนี้มันปลอมได้ล่ะอะไรเงี้ยผมก็คิดว่าเออน่าจะแปะภายหลังนะฮะผมก็เอาโอเคไม่ได้อะไรฮะพอเปิดกล่องมาครับปึ๊บนี่ ปั๊บโอ้โห ดูแบบเฮ้ย ดูดีอะนะฮะดูดีดูเข้มขลังดูโอเคเลยนะฮะแล้วราคาไม่แรงราคาแบบอ่ายั่วน้ำลายเลยนะฮะคุณผู้ชมตอนแรกคิดว่าโอ้โหผมได้ของดีราคาถูกมาแล้วเว้ย นะฮะรีบตะครุบก่อนเดี๋ยวคนอื่นจะเอานะฮะเราก็ปรับเขาให้นะฮะ ปรากฏว่าพออ่ามาถึงนะฮะเช็คดูคุณผู้ชมฮะ ฝักเฟิกดีเยี่ยมนะดีเลยฮะโอ้โหดูแล้วผมคิดในใจแล้วว่า กำไรรอบนี้ได้กำไรแน่นอนนะฮะ พอมาดูด้ามเริ่มตังหงิดตังหงิดใจเอ๊ะทำไมด้ามมันดูไม่เรียบร้อยเลยฮะ มันดูไม่เรียบร้อยมันดูแบบเหมือนยังไม่เข้าที่เข้าทางนะ ถ้าอายุมันเยอะกว่านี้แล้วด้ามมันน่าจะดูเก่ากว่านี้นะฮะ แล้วยิ่งมาดูที่ใบมีดครับนี่ โอเคฮะรู้เลยว่าโดนแล้วฮะนะฮะ รู้เลยว่าโดนแล้วนะฮะ ต่ออักขระก็ไม่ลึกนะฮะรอยเล็บจิกไม่ลึก ตรงเสมาด้านล่างก็เพี้ยนๆนะฮะ แล้วในส่วนอีกหลายๆจุดเนี่ยที่ทำให้บ่งบอกได้ว่าโดนแล้วเนี่ยคือมีหลายจุดมาก นะฮะเลยทำให้ไม่ได้เอาเล่มนี้มาปล่อย นะคุณผู้ชม นี่คือเล่าให้ฟังกันตามจริงนะครับ เล่าให้ฟังกันตามจริงนะซึ่งอันนี้ก็ทำไว้เป็นวิทยาทานนะคุณผู้ชมฮะบางบางที่เราไป ซื้อของกับเขาหรือว่าเช่าบูชาของเขาเนี่ย เราส่งรูปภาพมาเนี่ยอาจจะเป็นภาพแบบนี้วิดีโออาจจะเป็นแบบนี้ คุณดูแล้วมันอาจจะแบบเฮ้ยมัน work ว่ะ พอของจริงที่ส่งไปเนี่ยอาจจะไม่ใช่เล่มนั้นก็ได้ นะนี่คือความเป็นจริงที่หลายคนเจอในยุคที่แบบโซเชียลมีเดียมันไปทั่วถึงทุกมุมของประเทศไทย นะมันควบคุมไม่ได้นะซึ่งก็เจ็บตัวกันไป นะฮะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะอันนี้คือมาเล่าสู่กันฟังว่าผมเองก็โดนแต่ผมไม่ปล่อยให้ใคร นะโดนแล้วโดนเลยเจ็บก็เก็บเองฮะ เจ็บแล้วไม่ไม่ค่อยโอดโอยฮะเจ็บก็ไม่บอกใครแต่วันนี้เอามาเล่าให้ฟังวิทยาทานว่าผมก็โดนเหมือนกันในบางบางจุดที่เราอาจจะใจร้อนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นกำไรได้อะไรเงี้ยนะผมปั๊บเลยโดนเหมือนกันนะฮะอ่ะแต่ว่าอันไหนที่รับประกันแท้ให้อ่ะเดี๋ยวขึ้นให้ทีละรายการนะคุณผู้ชม อ่ะเริ่มจากสิ่งนี้ก่อน อันนี้ก็เป็นของอาจารย์คารวาสนะตัวเดิมนั่นแหละนะตัวเก่าคุณผู้ชมฮะยังอยู่เล่มเดียวเนี่ยยังไม่มีใครรับไปซึ่งก็ไม่ได้ซีเรียสนะผมก็ได้เรื่อยๆนะเพราะว่ายังไงเป็นวัตถุมงคลมันต้องการความเก่าต้องการความเป็น เข้มขลังอะไรเงี้ยคืออยู่นานได้ไม่มีปัญหานะแต่ถ้าเกิดเป็นของอ่า ยู เอส เอ อะไรเงี้ยคือมันก็ต้องมาไวไปไวนะครับจะได้มันสินค้าได้ไม่ต้องดูเก่ามากนะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ยมีการต่ออักขระนะฮะแล้วก็มีการปลุกเสกแบบสายขาวอย่างที่เคยบอกไปใครอยากจะค้าขายอะไรต่างๆเนี่ยมันสามารถที่จะเอาสิ่งนี้ไปบูชาได้โดยที่คุณสบายใจได้เลยนะครับว่าตรงนี้เนี่ยเป็นของอาจารย์คารวะจังหวัดสระบุรีนะนะแล้วทั้งชิ้นงานที่ขึ้นมาเนี่ยมันจะมีการผสมแร่เหล็กน้ำพีไปโดยที่เหล็กน้ำพีเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าเป็น พุทธคุณในตัวอยู่แล้วนะเขานำมาถลุงเป็นแร่ครับแล้วอาจารย์ท่านนี้เนี่ยไม่ได้ทำแค่เป็นแบบนี้อย่างเดียวนะครับหนังจระเข้ท่านก็ทำนะฮะหรืออาจจะเป็นในกระดูกช้างกระดูกสัตว์ต่างๆเขาก็ทำหมดเลยนะฮะเพียงแต่ว่าท่านไม่ได้ออกมาเผยแพร่หรือว่าออกมาทำแบบให้สื่อเห็นนะ ผมเพียงแค่บังเอิญได้พบเจอนะฮะ นะฮะได้พบเจอโดยการแบบว่าติดต่อนะฮะกับทางคุณทิพย์นะฮะคุณทิพย์ก็ ดูแลให้ในส่วนนี้นะครับผมซึ่งเยี่ยมเลย เนี่ยนะเยี่ยมเลยครับ เหลือเล่มเดียว หนึ่งพันสามร้อย บาทนะฮะหมดแล้วหมดเลย นะจริงๆมีสีแดงอยู่อันนึงนะแต่ติดที่มีพระท่านจองไว้ผมก็เก็บไปให้นะครับถ้าจองไว้บอกอย่างเดียวถือผมถือให้ได้นะถ้าคุยกันโอเคคุยกันถูกคอถือให้เท่าไหร่ก็รอได้ถ้าคุณอยากได้นะครับผมถือไว้รอได้ นะอ่ะโอเคครับสำหรับเล่มนี้ หนึ่งพันสามร้อย บาทครับแต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่าเหล็กน้ำพีเนี่ยไม่ใช่ว่าทั้ง full option ทั้งชิ้นงานนะมันก็จะมีการผสมในผงส่วนอื่นไปด้วยนะเช่นอาจจะเป็นผงมงคลผงไม้นะหรืออาจจะมีการประกอบต่างๆในแร่ธาตุต่างๆที่ใช้ในการหล่อขึ้นมาเป็นเป็นฝักแบบนี้นะครับคุณผู้ชมฮะต้องแจ้งให้ทราบก่อนนะไม่ใช่ว่าโอ๊ยอาจารย์เหล็กน้ำพีทั้งชิ้นเลยไหมมีดเป็นเหล็กน้ำพีเลยไหมนะฮะคือไม่ใช่ทั้งชิ้นอย่างนั้นเพราะถ้าเกิดอย่างนั้นจริงๆเนี่ยคุณผู้ชมจะได้เล่มนี้ในราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน บาทนะฮะ แบบนั้นเลยฮะ นะเล่าให้ฟังนะครับผมอ่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทครับเล่มเขียวเล่มนี้ฮะของอาจารย์คารวาส แล้วก็ ในส่วนของ อ่าพร้อมแท่นวางอันนี้ ไปแบบห่อแดงๆแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมนี่นะ เหมาะสำหรับการนำไปตั้งในจุดที่เราควรจะบูชา นะคุณผู้ชมสามารถนำไปตั้งได้แกะออกมาจากห่อสีแดงแบบนี้เลย แล้วคุณผู้ชมก็ เอาไปตั้งได้นะผมจะตั้งให้คุณได้ดูกัน ด้านใต้เนี่ยเขาจะมีฐานไม้รองไว้ให้นะครับเล่มนี้ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีนะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีครับมีแค่ ตอนนี้น่าจะเหลือชิ้นหรือสองชิ้นนี่แหละเพราะว่ามีคนปิดไปหลายรายการแล้วนะครับคุณผู้ชมนี่นะ จะเป็นแท่น ผมว่านะจริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนไม้สักนะครับแต่ว่ามันมันเป็นเหมือนเขาเรียกว่าไงท่านกำนันบอกว่าน่าจะเป็นไม้ประดู่นะอาจารย์แท่นอันเนี้ยนะฮะ แต่แต่ดูแรกๆเผินๆเอ้ยไม้สักบอกว่าอะไรเงี้ยนะซึ่งมันลายไม้จะต่างกันนะครับนะคนที่เล่นไม้อาจจะดูรู้ นะแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่การเรซินนะครับเป็นไม้แท้ๆขึ้นมาแล้วเขาทำเป็นชั้นๆไว้ให้ คุณจะเห็นว่ามันมีการกลึงลวดลายเป็นชั้นๆไว้เพราะว่าเขาไม่ต้องการให้มันดูแบบดิบเลยเขาต้องการดูให้มันมีความเป็นมิติซึ่งการทำลวดลายเป็นชั้นเนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนจะใช้การแกะสลักใช่ไหมนั่นแหละนะเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยและเพื่อให้มันมีความดูเข้มขลังเขาเลยใส่ดีเทลรายละเอียดลงไปนะพร้อมกับบริเวณที่เป็นตัวดาบเนี่ยนะครับคุณผู้ชมดาบตัวนี้ไซส์ไม่ใหญ่มากเพราะถ้าใหญ่มากคุณเตรียมเงิน หนึ่งหมื่น กลมๆไว้ผมหาให้คุณได้ นะ ดาบเหล็กน้ำพี หนึ่งหมื่น กลมๆผมหาให้คุณได้นะ บริเวณตรงด้านบนเนี่ยใส่เป็นทองเหลืองไปเลยจบๆไปใส่เป็นมงกุฎไปเลยฮะ ด้านบนเนี่ยมันจะมีหัวบัวที่ดูสวยงามนะฮะ ทรงคล้ายๆกับมงกุฎนะแต่ว่าเขาจะเรียกเป็นหัวบัวนะครับคุณผู้ชมแล้วก็บริเวณที่ต่อเนี่ยเขาจะใช้ กาวต่อนะครับคุณผู้ชมนะต่อกับตัวไม้ตัวนี้เป็นกาวทาไม้เนี่ยคือมันสามารถที่จะใช้ได้ นะถ้าเกิดมันหลุดหรือว่าอย่างเงี้ยคุณผู้ชมสามารถใส่ได้เลยแต่ว่ามันแน่นหนาดีนะแต่ผมพูดให้ฟังในกรณีที่จัดเก็บไปนานๆแล้วเนี่ยมันอาจจะมีการแบบชำรุดในส่วนนี้คุณผู้ชมสามารถแก้ไขได้นะเพราะว่ามันเป็นคนละชิ้นกับตัวไม้ไงนะวัสดุที่มันแตกต่างกันพอเอามาติดกันเนี่ยคุณภาพมันจะถูกเชื่อมด้วยสสารตัวกลางนะฮะถ้าสสารตัวนั้นมันมีปัญหาหรือว่ามันเสื่อมสภาพลงเนี่ยมันอาจจะหลุดได้อันนี้ผมพูดในกรณีที่แบบหลายๆสิบปีแล้วนะนะเล่าให้ฟังแต่ว่าในส่วนของ ด้ามจับเนี่ยจะเป็นการกลึงลายซึ่งลักษณะการกลึงลายอันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเคยได้ไปวัดที่เป็นศาลาโบราณเนี่ยเขาจะมีการกลึงลวดลายให้มันเป็นชั้นๆแบบนี้นะฮะเพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาจะมาปั้นให้ขึ้นรูปเป็นพญานาคอะไรต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นวัดดัง แต่ถ้าวัดบ้านนอกเราเนี่ยอาจจะไม่ได้มีอะไรที่มันมากมายนักการกลึงลายแบบนี้ก็ดูสวยงามดีแล้วก็เรียบง่ายแล้วก็ใช้วงเงินที่น้อยแต่ได้ความขลังขึ้นมาเลยนะครับผมตามกุฏิตามศาลาต่างๆเนี่ยจะมีลักษณะไม้การกลึงในรูปแบบนี้แล้วก็ที่สำคัญก็คือในส่วนของจุดปะทะกันนะฮะจะเป็นการเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเนี่ยนะเนี่ยนะเขาใส่เป็นทองเหลืองไว้ให้เพื่ออย่างแรกเลยก็คือมันดูดีกว่า ลวดลายมันสวยกว่าและที่สำคัญก็คือการใช้งานมันจะทำได้นานกว่า นี่คือความยอดเยี่ยมแล้วก็การดีไซน์ออกแบบมาแล้วนะครับเนี่ยนะ ตีลวดลายเป็นดอกไม้ไว้ด้วยนะไม่รู้ว่าคุณจะเห็นชัดไหมนะในกล้องอ่ะไม่แน่ใจแต่ว่าที่ของจริงเนี่ยสวยและก็ดูเลอค่ามากๆนะถัดมาด้านล่างเนี่ยจะใช้เป็นเชือกถักสีแดงแล้วก็พู่สีแดงนะครับผมในสมัยก่อนเนี่ยนักรบมักจะแต่งตัวสีแดงเพราะเชื่อกันว่านั่นคือความร้อนแรงแล้วก็เป็นสีมงคลในการออกรบนะฮะเขาจะใช้สีแดงในอุปกรณ์ต่างๆเช่นไม่ว่าจะเป็นหอกเป็นง่ามเป็นทวนต่างๆเลยนะหรือว่าดาบเนี่ยเขาจะตกแต่งประดับประดาไปด้วยเชือกสีแดงเพราะเพื่อความมงคลโดยเฉพาะเลยฮะ ในส่วนถัดมา จะเป็น เขาเรียกว่าหวายถักนะคุณผู้ชมนะจะเป็นหวายถัก แบบนี้ครับซึ่งหวายถักเนี่ยมันจะเป็นลักษณะถักเหมือนกับ เขาเรียกว่าสลับไปมาแบบนี้ตามสูตรโบราณนะนะนี่เป็นคนแก่ถักนะครับคุณผู้ชมอันนี้คนแก่ถักมาเพราะว่าช่างที่มานั่งถักแบบนี้จริงๆเนี่ยถักมือแบบนี้คือมันน้อยมากแล้วนะครับบางที่เนี่ยใช้เครื่องในการถักนะนะเครื่องในการถักออกแบบใหม่ๆมาแล้วแต่ว่ามันอาจจะไม่แน่นเท่านี้นะครับแล้วก็จะดูไม่ขลังเท่านี้อันนี้เป็นถักมือนะครับ นะเป็นช่างถักมือให้ งาน handmade นะครับทำมือนะครับอันนี้ทำมือ นะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเมื่อคุณดึงออกมาเนี่ย จะพบกับว่าใบมีดเนี่ยนะครับผมจะเป็นแร่เหล็กน้ำพีที่มีในปริมาณที่เยอะกว่าในหลายๆชิ้นงานนะฮะเนี่ยนะครับ เดี๋ยวก็จะมีคนมาเถียงเอ้ยอาจารย์โอ้โหเหล็กน้ำพีเนี่ยมันไม่แท้หรอกอะไรเงี้ยคืออันนี้เนี่ยผมได้มาจากท่านกำนันแพ้วแล้วท่านกำนันเนี่ยนะครับผมเขาได้รับการตรวจสอบจากทางหน่วยงานภาครัฐนะครับ ในการให้บริการต่างๆเนี่ยนะเขามีคนควบคุมนะครับผมเพราะว่าท่านเป็น โอท็อปนะฮะเป็นงาน โอท็อป ที่อยู่ตรงนั้น นะในตรงนั้นนะมีดังๆอยู่หลายเจ้าอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งผมก็ติดต่ออยู่หลายเจ้าอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าอันนี้เป็นของท่านกำนัน นะถ้าได้เจ้าไหนมาผมจะบอกกับเจ้านั้นนะครับแต่อันนี้เป็นของท่านกำนัน นะเพราะฉะนั้นสบายใจหายห่วงได้ผมการันตีให้คุณได้ว่านี่คือเหล็กน้ำพีของแท้นะฮะ นี่คือชื่อเสียงของร้านผมที่ผมเปิดมาแล้วผมอยู่ได้เพราะผมไม่โกหกลูกค้า ผมไม่เคยขายลูกค้าด้วยความหลอกหรือว่าให้คุณแบบบูชามีดไปด้วยที่ผมหลอกไม่มีนะและนี่คือข้อดีของร้านผมที่ยังคงขายได้ทุกๆวันนะฮะ นี่มีการต่ออักขระลวดลายชัดเจนนะครับคุณผู้ชมนะ ลึกเลยลายลึกนะแต่ว่าตอนนี้กล้องไม่โฟกัส <laughs> นี่นะฮะ ตอกลายลึกแล้วก็มีระเบียบนะฮะ นี่ด้านล่างลักษณะเหมือนเสมาครึ่งใบนะ นะ มีการตอกอักขระนะฮะเป็น น่าจะเป็นพระเจ้าสิบหกพระองค์หรือเปล่านะครับเนี่ยนะ อ่ะไม่แน่ใจนะครับซึ่งผมเองเนี่ยพยายามศึกษาตอนนี้คือ อ่าพยายามที่จะทำความเข้าใจในอักขระยันต์ต่างๆนะฮะแต่ถ้าเป็นมีดหมอสไตล์ของหลวงพ่อเดิมหรือเป็นมีดหมอที่เป็นอ่าเขาเรียกว่าสามกษัตริย์เนี่ยนะผมจะจำอักขระเอานะใช้การจำอักขระ นะฮะ ใช้การจำเอาแต่ไม่ได้เรียนแบบว่าเฮ้ยอักขระนี้แปลแล้วได้ พุทธคุณว่าอะไรอะไรเงี้ยนะครับผมแต่จำได้ว่าอ้าวอย่างสมมติว่า วิรุณจังงังอะไรคือต่างๆคือก็จะจำไว้อย่างนั้นนะจำไว้โอเคเป็นลักษณะนี้นะแล้วพอได้ไปรู้สึกยังไงก็รีวิวตามนั้นจับแล้วรู้สึกยังไงพูดอย่างนั้นนะฮะ นี่คือสไตล์ของร้านเรานะครับผมอ่ะผมรู้สึกว่าจะอยู่กับเล่มนี้นานเกินไปแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะแล้วพอคุณได้แบบนี้ปั๊บเนี่ยนะก็เอาไปวางแบบนี้เลยฮะ นี่ อยู่ในชั้นโชว์แล้วรู้สึกดูดีมีความเข้มขลัง หนึ่งพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีฮะ อ่ะรีวิวแล้วเก็บเลยฮะนี่ เสร็จปั๊บจะได้พักผ่อนไปเลย <laughs> นะ วันนี้เนี่ยเป็นวันอาทิตย์ที่หลายคนน่าจะต้องรีแลกซ์กันหน่อยเพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาผมลงสินค้าที่เป็นงานต่างประเทศไปเยอะมากแล้วก็มีหลายคนมาใช้บริการผมแบบโอ้โหสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยท่านพันเอกจรูญเนี่ยน่าจะหมดกับผมไปอยู่พอสมควรเลยนะ น่าจะทำลายสถิติในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาได้เลย <laughs> ไปเยอะเหมือนกันนะครับขอบพระคุณท่านมากๆนะครับที่ให้เกียรติมาอุดหนุนร้านผมนะครับผมก็น้อมรับนะดูแลท่านเต็มที่นะครับผมจะดูแลให้ดีสุดและอีกหลายท่านนะที่ผมไม่ได้เอ่ยถึงนี่ไม่ใช่อะไรครับเพราะว่าบางท่านเนี่ย ก็ติดต่อมาทางผมเองผมก็จะได้มีโอกาสได้รับสายได้พูดคุยบ้างแต่ว่าท่านท่านจรูญเนี่ยติดต่อทั้งแม่ผมแล้วก็ผมด้วยคือเยอะจริงๆนะ <laughs> ติดต่อมาเยอะจริงๆก็เลยแบบโอ้โหขอบพระคุณมากๆนะครับนะขอบคุณมากๆและทุกๆท่านนะครับที่อุดหนุนเนี่ยถ้าเกิดผมไม่ได้กล่าวถึงไปเนี่ยอย่าน้อยใจผมเลยนะครับผม ผมไม่รู้จะทำยังไงให้เอ่ยเอื้อนถึงทุกคนจริงๆเพราะว่าหลายคนก็มาอุดหนุนในช่วงที่ผ่านมาเยอะนะครับแต่ถ้ามีโอกาสอยากจะมีโอกาสได้เอื้อนเอ่ยได้พูดคุยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าพี่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะมาแล้วได้พบกับผมไหมนะจะได้เจอกันไหมเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยติดเรียนปริญญาโทด้วยนะครับแล้วก็ในช่วง ที่ วันนี้นะครับหลังจากที่คุณดูคลิปเนี่ยผมอาจจะอยู่ในตัวเมืองกำแพงเพชรแล้วนะครับไปทำธุระด้วยนะฮะอ่ะโอเคครับผมก็รายการต่อไปอันนี้เหมือนจะเหลือเล่มเดียวหรือไม่เหลือก็ไม่รู้เนี่ยไม่รู้ว่าติดจองหรือเปล่าไม่ได้คุยกับคุณแม่นะอันนี้หยิบขึ้นมาก่อนเลยแล้วกันเพราะว่างานมันน้อยนะวันนี้ผมจะให้คุณได้ดูว่าฝักที่เป็นการหล่อลวดลายเทวดาเนี่ยเป็นอย่างไร ไม่เคยได้ลงรายละเอียดอะไรมากความนักเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยเอาออกหน้าจอโฉบๆผ่านๆก็หมดเลย นะไม่เคยได้อยู่ถึงรีวิวแบบละเอียดเลยวันนี้ก็เลยขออนุญาตสักนิดนึงแล้วกันสักวันหนึ่งแล้วกันนะครับคุณแม่ฮะไม่รู้ว่าไปหรือยังเล่มนี้นะ แต่ผมได้มารอบล่าสุดเนี่ยประมาณสามเล่มมั้งสามเล่มแล้วก็น่าจะไปแล้วสองเนี่ยเหลือเล่มนี้วางอยู่ที่ร้านไม่รู้ว่าไปหรือยังนะแต่ก็เลยแบบหยิบมาก่อนแล้วกันตัวนี้เนี่ยบริเวณฝักเนี่ยคุณผู้ชมเขาจะมีบล็อกอยู่นะซึ่งบล็อกฝั่งหนึ่งอาจจะเป็นองค์รุกขเทวดาและอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นองค์พระอินทร์นะฮะ คือ ผมมองแล้วว่านะฮะ ในส่วนของบล็อกหล่อขึ้นมาเนี่ย มันทำงานได้ค่อนข้างง่ายกว่า นะถ้าเป็นสมัยก่อนคือถ้าเกิดคุณจะขึ้นรูปในลักษณะนี้เนี่ยเขาจะไม่นิยมหล่อ เขาจะใช้การตอกมือคนสมัยก่อนปราณีตนะตรงที่เวลาที่เขาทำไร่ทำนาเสร็จแล้วเนี่ยนะเขาไม่ค่อยมีกิจกรรมอะไรทำเขาก็มาคิดค้นประเพณีมาคิดค้นกรรมวิธีต่างๆที่ทำให้ชีวิตตอนนั้นน่ะมันสนุกมากยิ่งขึ้นส่วนใครที่มีความสามารถทางด้านช่างอะไรต่างๆเนี่ยการทำเป็นบล็อกหล่อในสมัยนั้นน่ะมันง่ายไป เขาไม่ต้องการปริมาณที่เยอะมากแต่เขาต้องการ handmade ในการทำมือเพื่อให้ผลงานต่างๆออกมาดูดีและดูสวยนะฮะสำหรับงานที่เป็นเฉพาะทางนะแต่ถ้าเกิดว่างานชิ้นไหนที่ต้องการหล่อขึ้นมาเพื่อให้ใช้ได้แบบเยอะๆเดี๋ยวเขาจะใช้บล็อกหล่อนั่นเองนะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการใช้บล็อกหล่อเช่นกันนะครับ นะฮะด้านบนก็จะมีลวดลายตลอดทั้งชิ้นงานเลยเต็มบล็อกเลยนะครับนะจะเป็นองค์ลูกเทวดา แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เช่นกันลักษณะด้านบนเนี่ยมันจะเป็นลายกระหนกที่คล้ายๆกับผนังวัดนะฮะ นี่นะ หล่อออกมาได้สวยและดูดีมากเลยครับและที่สำคัญก็คือในบริเวณของตัวมีดเนี่ยมีการตอกอักขระที่เต็มใบเลยนะครับ นี่คือความงดงามแล้วก็ยอดเยี่ยมของเขาแล้วในส่วนของด้ามจับเนี่ยใส่องค์มาเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณครับลักษณะการหล่อเนี่ยจะเป็นการหล่อที่ไม่ถึงกับโบราณมากนะผมว่านะอันนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกมองว่าเป็นโบราณแบบ จ๋าๆเลยไม่ใช่นะแต่มีหล่อทรงโบราณกว่านี้อีก มีดูโบราณกว่านี้อีกนะตรงท้ายเนี่ยจะเป็นการกระแทกแบบเรียบ นะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยคิดว่าถ้าเกิดใส่เป็นชัดดาหรือว่าใส่เป็นองค์ทรงเครื่องของเอ่อองค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยก็จะดูแบบเข้มขลังใช่ไหมแต่ปัญหาคือ จะแตกหักได้ง่ายเวลาขนส่งต่างๆเนี่ยทำแตกหักได้ง่ายเขาก็เลยแบบตัดจบเลยนะฮะปุ๊บจบๆไปนะฮะ ก็ประมาณนี้เนาะเล่มนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณสักสิบสองนิ้วน่าจะได้นะคุณผู้ชมใหญ่กว่าตัวเก้าร้อยค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะฮะใครจะพกพาไปไหนอะไรยังไงก็ต้องดูดีๆนิดนึงเพราะมันใหญ่นะครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทส่งฟรีฮะมีบริการเก็บเงินปลายทางถ้าคุณสนใจแล้วเราก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ ครับร้านมีดครูอ๋อยินดีให้บริการทุกท่านนะฮะ ยังไม่พอครับคุณผู้ชม ผมยังมีตัวนี้ให้คุณได้ดูอีกอันหนึ่ง คราวที่แล้วเนี่ยนะเอาพญานาคมา on air แล้วไม่มีคนรับไปดูแลเลยสักเล่ม เหตุผลเพราะว่า น่าจะความสวยงามต่างๆอาจจะไม่ชินตาแต่ราคามันไม่ค่อยสบายกระเป๋าคนก็เลยแบบโอเคงั้นเดี๋ยวฉันไว้ก่อนละกันนะฮะ จุดแรกที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังก็คือเขาใช้บล็อกหล่อเหมือนกันครับคุณผู้ชมครับแต่บล็อกในส่วนนี้เนี่ยเขาจะเว้นว่างไว้เพราะอะไรนะหรือเพราะถ้าเกิดว่าไม่เว้นว่างไว้เลยเนี่ยจะไม่เห็นว่านี่คือเป็นพญานาค รายละเอียดต่างๆจะทำให้มันดูล้นนะ เขาเลยเว้นไว้เป็นแบบเรียบๆให้ลักษณะเหมือนดูเหมือนภาพวาดซึ่งตอนแรกผมมองว่าเฮ้ยหลายคนน่าจะชอบนะเพราะว่ามันเห็นตัวองค์พญานาคแบบชัดเจนแล้วก็ในส่วนด้านล่างเนี่ยมันเหมือนเป็นผืนผ้าไว้สำหรับการประดิษฐ์ประดอยให้เห็นลายพญานาคแบบชัดแต่ปรากฏว่าไม่ใช่เลยฮะ คนไม่ชอบแบบนี้คนชอบลายแน่นๆเพราะว่าดูเข้มขลังกว่าซึ่งก็ไม่แปลกเลย อันนี้ไม่แปลกและคุณผู้ชมก็ถูกต้องแล้วนะฮะเลือกในสิ่งที่ชอบเอาในสิ่งที่ชอบนั่นแหละดีแล้วนะผมเห็นดีเห็นงามด้วยแต่ว่าอันนี้ถือว่าเป็นความผิดพลาดที่ผมรับมาเพราะผมเข้าใจว่าคนน่าจะชอบนะรับมาสามเล่มเลยแต่ก็ต้องมาดูอีกทีว่าเราจะปล่อยไปได้ไหมสำหรับพญานาคเล่มนี้เพราะว่าในส่วนของพุทธคุณต่างๆเนี่ยนะเป็นเรื่องค้าขายโดยเฉพาะผมเห็นในมุมที่สวยงามก็คืออีกฝั่งหนึ่ง คุณผู้ชมจะเห็นว่าไม่เหมือนกันนะฝั่งนี้จะเป็นศีรษะเศียรของพญานาคถูกไหมแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นในส่วนของหาง ในส่วนของหางเนี่ยจะมีความอลังการมากกว่าเพราะว่าเขาสามารถใส่ดีเทลรายละเอียดได้อย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นลวดลายของปลายหางที่มีความอลังการงานสร้างเกือบจะเต็มชิ้นงานตรงนี้เลยนะครับคุณผู้ชมนะส่วนตรงนี้เขาต้องเว้นว่างไว้ให้เพื่อให้เห็นว่าบริเวณตรงลำตัวของพญานาคเนี่ยมีการพันในส่วนของฝักอยู่ ถ้าใส่ลายตรงนี้ไปจะดูยากนะนี่คือคิดค้นมาแล้วนะคือตำรับตำราไม่ได้มีไว้ให้บูชาอย่างเดียวแต่พอได้แกะออกมาดูแล้วปั๊บเนี่ยจะได้เห็นว่าอ๋อจริงๆแล้วเขาทำมาเนี่ยมันมีคุณประโยชน์อยู่ให้คุณได้เห็นว่าอ๋อตรงนี้ไม่ใช่นะถ้าใส่ตรงนี้ไปมันล้นใส่ตรงนี้ไปมันดูไม่สวยใส่เยอะไปมันดูล้นผ้ามันดูภาพมันดูโอเวอร์เกินนะมันเลยไม่โอเคนะเขาใส่มาในรูปแบบนี้ก็ถือว่าอ่ะไม่เป็นไรใครไม่เอาผมเอาเองนะในส่วนของฝักเนี่ยมันจะมีความ เขาเรียกว่าตุมๆมากกว่า ถ้าเป็นในการหล่อบล็อกของพญานาคไม่ใช่ถ้าเป็นถ้าเป็นในการหล่อบล็อกขององค์ลูกเทวดาเนี่ยบริเวณฝักเนี่ยจะมีความแฟบๆกว่านิดนึงแต่ตอนนี้จะมีความตุมๆมากกว่านะเพื่อให้เห็นว่าดูอุดมสมบูรณ์ดูช่ำๆนะฮะแล้วใบมีดต่างๆเนี่ยคงไม่ต้องรีวิวกันเยอะเพราะว่าเหมือนกันนะใบมีดเหมือนกันต่างกันแค่ฝักนะครับในส่วนของอ่าบริเวณด้ามจับเนี่ยจะเป็นด้ามจับขององค์ท้าวเวสสุวรรณครับ แล้วก็เหมือนกันเดะเลยกับเมื่อสักครู่นะเพราะฉะนั้นคงไม่ไม่ต้องรีวิวอะไรเยอะเพราะว่าในส่วนของฝักเนี่ยได้รีวิวไปแล้ว เขาใช้การถลุงแร่เหล็กน้ำพีแล้วก็ขึ้นรูปของมันออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับทำให้การดูต่างๆเนี่ยมันดูสวยงามนะครับก็ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับคงจะเอาราคาที่มันแตกกว่านี้คงจะไม่ได้ถ้าลดราคาไปก็คือแตกแล้วนะครับบาดเจ็บแล้วนะเลือดซิบๆแล้วนะถ้าลดราคาไปอีกนิดนึงอ่ะเพราะฉะนั้นผมให้ราคานี้นะครับคุณผู้ชมครับมีอยู่สามเล่ม อ่า แล้วก็ถ้าเกิดว่าวันนี้ คุณรู้สึกว่าอาจารย์งบฉันไม่พอขยับมาที่ด้านล่างหน่อยแล้วกันครับเพราะว่าอันนี้ผมเหลือเล่มเดียวฮะ รับมาเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอนะคุณผู้ชมแต่ว่าส่วนใหญ่เวลาผมจะรับมาผมจะรอให้ท่านอาจารย์ไอ้ท่านกำนันเนี่ยเบิกเนตรก่อนนะหรือเอาไปทำพิธีอะไรต่างๆที่พอจะเป็นไปได้ก่อนผมไม่ชอบแบบรับมาเพียวๆนะอย่างน้อยๆถึงแม้เหล็กน้ำพีเนี่ยจะมีพุทธคุณในตัวแต่ว่าถ้าเกิดได้มีการปลุกเสกขึ้นมาเนี่ยก็จะดูดี ก็จะดูโอเคเพราะฉะนั้นผมโอเคจัดเลยไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับฝักเนี่ยจะเป็นการหล่อองค์ท้าวเวสสุวรรณครับคุณผู้ชมด้านนี้จะมีความนูนนะแต่ว่าอีกด้านหนึ่งอีกฝักหนึ่งเนี่ยจะเป็นร่องนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าในส่วนของตัววัสดุต่างๆเนี่ยใส่ไปแล้วนะครับไหลเข้าไปในบล็อกหล่อแบบไม่เต็มนะฮะมันก็จะดูแบบไม่ไม่สมเท่าไหร่นะคุณผู้ชมแต่ว่าเข้าใจได้ตรงที่การควบคุมมวลสารต่างๆแล้วก็อุณหภูมิต่างๆเนี่ยมันต้องเข้ากันจริงๆนะฮะจึงจะได้นะแต่ว่าตรงนี้คือบล็อกต่างๆนี่คือเขาทำมาเต็มที่แล้วนะครับคุณผู้ชมฮะเนี่ยนะเต็มที่แล้วมันได้ประมาณนี้แน่ อ่ะ นี่นะครับผมแต่ว่าถามว่าสวยไหมก็สวยในระดับหนึ่งแต่ถามว่าสวยมากกว่านี้ได้อีกไหมถ้างานจะปราณีตมากๆเนี่ยเราก็ต้องยอมรับเรื่องหนึ่งว่าราคามันก็ไปด้วยนะฮะ ในส่วนนี้เนี่ยจะเป็นการหล่อฝักด้วยแร่เหล็กน้ำพีที่มีการถลุงแล้วแล้วก็นำมาผสมกับในเขาเรียกว่าสัดส่วนที่ลงตัวเพื่อหล่อขึ้นมาเป็นฝักนะครับผมผสมกับในหลายๆส่วนนะเขาเรียกว่าหลายๆแร่ นะเช่นอาจจะเป็นผงไม้มงคลแล้วก็วัสดุสำหรับการขึ้นรูปนะดึงออกมาปั๊บคุณผู้ชมจะพบกับองค์ท้าวเวสสุวรรณนะด้ามจับแบบนี้อันนี้จะเป็นทรงโบราณกว่าเดิมนะครับมีชฎาด้านบนด้วยนะเขาเรียกว่ามีทรงเครื่องด้านบนไว้ด้วยนะก็สวยสดงดงามครับประมาณเก้านิ้วถึงสิบนิ้วครับเล่มนี้ เก้าร้อยบาทส่งฟรีครับคุณผู้ชม นะแล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมต้องการโชคลาภก็ต้องมาสายท้าวเวสสุวรรณนะครับแต่ถ้าเกิดว่าต้องการป้องกันสิ่งไม่ดีเนี่ยก็ต้องไปเอ่อองค์ฤาษีนารอดครับอ้าวเหลือสองเล่มเนี่ยผมคิดว่าองค์ฤาษีนารอดนั่นเล่มเนี่ยอ้าวแสดงว่าองค์ฤาษีนารอดหมดแล้วนะครับคุณผู้ชมจะเหลือแค่องค์ท้าวเวสสุวรรณหรือเปล่าเนี่ย นะฮะอ่าประมาณนี้ครับถือมาแค่นี้จริงๆสำหรับวันนี้ครับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ ครับร้านมีดครูอ๋อยินดีให้บริการทุกท่านนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าจะเจออะไรนั้นเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ